สวัสดีครับ
ฝรั่งน้อยกินอะไรเนี่ย
กิน
โอ้โห ของทอดที่ซื้อมา หมดไหมเนี่ย
จะหมด
หมดแล้วเฟรนช์ฟรายไม่กินอ่ะเอ็กซ์
Ik heb extra frietjes.
ยังมีเฟรนช์ฟรายอีกอ่ะ โอ้กินเป็ด
Oeh. Als je vegetarisch bent, sorry.
อาหารเย็นวันนี้ทำกินกันเองนะคะ ป๊าป๊ามีสเต็กเพิ่ม ลูกชายของทอดแล้วก็กินกับเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายยังไม่มาของทอดมาก่อนนะขโมยหน่อยดิแย่งชีสคำนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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 
Zij. Maar ik heb sorry tegen de vegetariërs gezegd. Tegen de vegetarische mensen.
อันนี้ชีสนะคะ อุ้ย
Oeh.
ชีสทอดกรอบ อร่อยไหม
Mhm.
ร้อน
Mhm.
ร้อนร้อนร้อนชีสชีส
Mhm.
ของโปรดเมนูพ่อลูกทำเองนะคะสบาย